ก่อน อ่ายาพากันเอาไปกินก่อนเพิ่นว่าให้ครูบาอาจารย์พิจารณาก่อนเออ มันจังสิเป็นบุญลางเที่ย บางหม่องบางทีดอกอาจารย์ก็ว่าถึงที่เฮาบ่มีดอกบางหม่องครูบาอาจารย์บ่ทันถึงมืออยู่ไม่ออกเอาไปแบ่งกันกินก่อนล่ะมันเป็นบาปเด้เป็นจังซั่นเด้ มิฉะนั้นเฮาแบ่งเป็นสัดส่วนอ่าเหลือจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นพิจารณาแล้วเฮาก็ค่อยอืม แยกแจกจ่ายกันแจกจ่ายกันไปไปกินไปรับประทานเออ มิฉะนั้นเฮาก็แยกเป็นส่วนเป็นส่วนอ่าครูบาอาจารย์เพิ่นหลายมื้อนี้ ก็ เฮ็ดเป็นสายๆไปอ่าในศาลาก็สาม สามสาย อ่าเจ้าหน้าที่แม่ครัวเฮาก็เมืองครูบาอาจารย์เอาเป็นเจ้าภาพหมดบ่แม่นเฉพาะแม่ออก บ้านโนนโนนเที่ยงเด้ บ้านหน้ามนต์ เออ ซอยไว้เอออาหารการกินคือกันเด้แต่ว่าโลกปัจจุบันนี่มัน กรรมมันมาเร็วคณะสัตยาญาติโยมที่เขาเดินทางมาใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เขา ต้องการจะบูชาพระไตรก่อนที่เขาจะเดินทางกลับฉะนั้นเราก็ อำนวยความสะดวกให้คณะสัตยาญาติโยมด้วย โยมเสียมดูด้วยนะดูด้วย ใส่บาตรแล้วไม่มีที่นั่งเก้าอี้ก็ช่วยบริ ช่วยตัวเองก็แล้วกันนะ เก้าอี้เราสั่งมาแล้ว พันกว่าตัวแต่ว่าด้วย ฝนตกเมื่อคืนนี้เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยตัวเองด้วย เอามาทำสะอาดแล้วก็ เรารับพรจากครูบาอาจารย์ก่อน จะได้รับประทานทุกๆคนจะได้อิ่มทุกคนนะ ให้ได้กินทุกคนอิ่มทุกคนเด้อละมือเก้าอี้ก็หาหม่องนั่งรอรับพรก่อน หลังจากนั้นเราก็ค่อยว่ากันอืมอันอยาก แบบพิเศษแน่ก็ไปเมืองตามโรงทานอันนี้โรงทานมากเก็บร้อยกว่าโรงอ่ะร้อยกว่าโรงเด้โรงทาน เอามาก๋วยเตี๋ยวก็ไปโรงทานก๋วยเตี๋ยวอ่า ส้มตำก็มีอ่ามีหมดคณะศรัทธา สนฺตมโน อ่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นละสังขารไปแล้วอ่า เพิ่นก็บ่มีอืม เพิ่นเป็นแบบอย่างให้เราเห็น ปฏิปทาให้เรา มึงอ่าเพราะฉะนั้น รถเอามาทางพี่น้ำเด้ออ่าไปใส่ล่ะ ใส่บาตรแล้วก็ เก้าอี้เด้อเออ นั่งรับพรก่อนก็ได้อืม เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ มันอาจจะเลอะ ผู้ใดเพิ่งมาก็มาไปทางพี่เด้อทางหน้าพี่ก็ครูบาอาจารย์มันทันได้สุดอยู่ เอ่อฟังนี่ก็ครูบาอาจารย์มันก็ใกล้จะหมดแล้ว เออ
ญาติโยมบางส่วนนี้ก็จะได้ บูชาพระไตรแล้วก็จะไปวาง นะ ก็จะเปิดโอกาสให้ไปถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที